อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำ ธิการค่ะ นักร้องลูกทุ่งค่ะ วันนี้ก็ได้เข้ามาที่โรงพยาบาลธีรพรนะคะ วันนี้ก็ได้มาเจอกับคุณหมอนะคะ แล้วก็ได้มาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา แล้วเราอยากจะมีใบหน้าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณหมอก็ให้การปรึกษาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ปัญหาที่หญิงมีนะคะ ก็คือทุกคนคะดูตาของหญิงนะคะ หลาย ๆ คนบอกว่าเฮ้ยเธอเป็นอะไรอ่ะเธอมีเรื่องทุกข์ใจหรือเปล่าหน้าเธอดูเศร้าตลอดเวลา หรือแบบคือตื่นนอนตั้งนานแล้วเพื่อนยังถามอยู่ว่าง่วงเหรอเนี่ยนะคะก็คือปัญหาของหญิงและหญิงก็มองว่ามันก็เป็นปัญหาที่มันอยู่กับหญิงมานานพอสมควร เพราะว่าหญิงต้องมัดผม ถ้าใครที่สังเกตเห็นหญิงเนี่ยเวลาไปงานทำงานร้องเพลง หรือเล่นละครเนี่ยบางทีนะหญิงยังขอแบบเฮ้ยหญิงขอไม่ปล่อยผมได้ไหมหญิงขอมัดผมรวบตึงเพราะว่าหญิงจะได้ยกหางตาตรงนี้ให้มันขึ้น เพราะว่าถ้าหางตาตกเนี่ยมันก็จะดูมีอายุดูมากกว่าวัยจริงๆอะนะคะ ก็เลยแบบว่าตรงนี้ปัญหาที่เรามีเนี่ยเราต้องแก้แล้วล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราปลายเหตุตลอดเราต้องแก้ที่ต้นเหตุนะคะ ก็เลยมาที่นี่ค่ะโรงพยาบาลธีรพรค่ะ แล้วเจอกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหนลุ้นแค่ให้ฉันได้บอกเธอ สักคำพูดในวันที่จำต้องจากเพิ่งตื่นค่ะ ความรู้สึกตอนนี้รู้สึกตึงๆในบริเวณที่เราได้ทำเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ได้ส่องกระจกดูนิดนึง รู้สึกว่าจริงๆแล้วจินตนาการไว้เนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะบวมกว่านี้ รู้สึกว่ามันน่าจะแบบมีเขียวๆม่วงๆในการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย แต่มันยังเป็นผิวที่ดูปกติอยู่ไม่คล้ำไม่บวมเท่าที่เราจินตนาการไว้เลยนะคะ ก็ถือว่าขนาดทำใหม่ๆยังไม่บวมขนาดนี้วันต่อๆไปก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ที่นอกจากที่จะรู้ว่าแบบมันไม่ค่อยบวมไม่ค่อยช้ำแล้วเนี่ยแวบแรกเลยนะคะ รู้สึกเหมือนตอนที่เราอายุ 20 ต้นๆ เพราะว่าสมัยก่อนถ้าใครที่ติดตามพี่หญิงนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2548-49 เนาะก็จะแบบรู้ว่าแบบตาเราจะขึ้นมาแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่ตาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันทำให้เราอ่อนเยาว์ลงได้จริงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกประทับใจ จะพูดว่าเหมือนเราได้ย้อนวัยได้กลับไปเกิดใหม่ในยุคนั้นอีกครั้งหนึ่งก็คงไม่ผิดเลยค่ะขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ความสุขของผู้หญิงอ่ะมันก็คือความสวยจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
นะพอตื่นขึ้นมา ก็ร้องเพลงเลย
หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้ว ตอนเที่ยงคืนกว่าๆเราก็ยังเขาเรียกว่าหนูยังขยับหน้าได้
เที่ยงคืนกว่า
ขยับปากได้ไม่เป็นปัญหาเลยร้องเพลงได้เลยนะคะ
ได้ร้องเพลงได้ แล้วพอวันรุ่งขึ้นก็ร้องเพลงอีกนะ
ค่ะหลังจากที่หญิงได้ทำ Baby Face Lock มาไม่มีผลกับการทำงานเลย สามารถทำงานได้ร้องเพลงได้ขยับใบหน้าได้แสดงสีหน้าได้ และหญิงยังคงออกไปปาร์ตี้ไปเจอกับผู้ใหญ่ได้
ทั้งคุณหมอแล้วก็หมอแอนเป็นแบบว่าเป็นทีมที่ทำร่วมกันให้แบบว่าย้อนวัยกลับไป
ค่ะ
กว่าแบบว่า 20 ปีขนาดนี้
ต้องถามคุณหมอว่า ยากไหมคะ เคสหญิงอะค่ะ
คือตอนนี้เทรนด์ต้องบอกว่าเราจะทำศัลยกรรมเพื่อเหมือนกึ่งป้องกันไม่ให้
ค่ะ ค่ะ
ผิวมันหย่อนคล้อยเร็วกว่าปกติ
อืม
ถ้าเรามาทำตอนที่เหมือนอายุเยอะแล้วต้อง
อ่
ค่ะ
เรียนว่าการหายของแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า อาจจะช้า
มันก็จะทำให้ช้ากว่าหรือ
ครับ
อ๋อ
การคงทนของการผ่าตัดจะสามารถทำแล้วได้ผลที่อยู่คงแล้วก็ยาวนานได้มากขึ้น
อืม
เพิ่งตัดผ่าได้2 วันมั่นใจรับงานเลย
เอาแน่นอนค่ะ
แน่
เห็นรูปที่ไปเข้าไปทำกันที่เกาหลีแล้วยัง
อืมค่ะ
ที่เป็นคนจีนไปทำที่เกาหลี
เราดึงหน้าแบบฝรั่ง
ครับ
ของเราเนี่ยคนเอเชีย เราก็ดึงแบบคนเอเชีย ซึ่งเราพัฒนาวิชาการของเรามา
ครับ
คือ คนทั่วไปก็คิดว่านี่คือปกติ แต่ว่าก็ถือว่าปกติกว่าจะได้ออกงานได้ก็เดือนหนึ่งนะแต่
อืม ครับ
อืม
ว่าอันนี้ปกติแบบใหม่
อืม
คือวันเดียว2
ค่ะ
วันทำเลยนะครับ
อืม
ก็ อยากจะบอกว่า วิวัฒนาการของการแพทย์มัน facelift มาเป็น facelift ตัดไหมเสร็จแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะต้องไปออกงานต่อละ
พรุ่งนี้
ตอนนี้งานมาเป็นตับเลยใช่ไหม
โอ้โหมันไม่ว่างเลยค่ะ ตอนนี้คือเข้ามาเรื่อยๆ
จริงเปล่า
โอ้โห
เลยใช่